รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
EcoPrint เป็นกระบวนการพิมพ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้วิธีการพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้ถ่ายโอนสี และใบไม้สู่ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ด้วยความยากเทคนิคใช้เวลาทำนาน และต้องทำมือเท่านั้น
คุณพ่อก็คือเป็นช่าง เป็นช่างแกะกนกลายไทยที่ทำ เอ่อ กระดาษสำหรับ แปะที่โลง โลงศพอะนะคะ อ่า แล้วก็ท่านก็จะมีความรู้เรื่องการแทงหยวก ที่ งานพิธีสรงน้ำผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็แล้วพี่ชายเองก็มีความรู้เรื่องการ เอ่อ ทำวูดคัตนะคะ วูดคัตเป็นการแกะไม้แล้วก็เอามาพิมพ์บนกระดาษหรือผ้า แล้วก็ทำเป็นงานศิลปะที่ได้รับการถ่ายทอดตั้งแต่คุณพ่อเลย แล้วก็พี่ แล้วก็ตัวเองก็ ก็ชอบด้วยนะคะ เป็นงานแบบรีแลกซ์คลายเครียดหลังจากที่เรา ทำงานประจำอะค่ะ นี่ก็รู้สึกว่ามัน มันช่วยได้นะคะ ทำให้เรามีสมาธิ
อันนี้คือ อันนี้คือหูปลาช่อนค่ะ หูปลาช่อนให้สีออกเทาๆ ด้านนี้อะค่ะจะให้
ได้แล้วค่ะดอกไม้ที่ไปเก็บกันมา
ปักหมุดปักษ์ใต้วันนี้ดิฉันแอบเอาตัวเองไปแฝงอยู่ในกลุ่มผ้า Eco Print มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เพื่อศึกษาเฝ้าดูเทคนิคการพิมพ์ผ้าในแบบฉบับที่ฝรั่งเขาเคยทำ ซึ่งตอนนี้ก็ฮิตมากๆในประเทศไทย บางกลุ่มที่เคยชื่นชอบการผลิตผ้ามัดย้อมที่ใช้สารเคมี ก็หันกลับมาให้ความสนใจนำสีจากต้นไม้ใบหญ้าจากธรรมชาติ มาพิมพ์ลงบนผืนผ้า จนเกิดเป็นลวดลายลีลาสวยงามถูกใจผู้ออกแบบ โดนใจผู้ใช้เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งก็ทำให้ดิฉันเนี่ยต้องออกหาคำตอบค่ะ ว่าเจ้าใบไม้ดอกไม้ริมทางเหล่านี้จะสามารถให้สีสวยๆลงบนผ้าได้อย่างไร แล้วทำไมลวดลายเหล่านี้ถึงดึงดูดใจให้ผู้ประกอบการหลายรายหันมาผลิตผ้า จนตอนนี้กลายเป็นกระแสไปในหลายๆกลุ่มแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
วางทับไปด้วยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ต้องนึ่งไปด้วยเหรอคะ
ตัดกระดาษ ใช่ค่ะ แล้วก็ได้รูปลุงเท่งเป็นกระดาษออกมาสาสามารถเอาไปใส่กรอบอีกอีกชิ้นนึงก็ได้
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือทำแล้วก็มาตัดเย็บเอาใช่ไหมคะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้ว ใช่ใช่
ความสุขของชีวิตเกษตรกรเกิดขึ้นได้จากการใช้เวลาว่าง นอกเหนือจากการทำงานประจำ มาจับงานอดิเรกเพื่อหาองค์ความรู้ด้วยตนเองก่อน แล้วจึงแบ่งปันไปสู่ชุมชน นี่คือความคิดของคุณสิริวัลบุญยฤทธิ์หรือพี่เอียด เจ้าของสวนเกษตรศิยานันท์ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเขาใช้เวลาว่างมาปลูกต้นไม้ ปลูกพืช ปลูกผักแบบไม่ใช้สารเคมีในพื้นที่ สามจุดห้า ไร่ เพื่อทำเกษตรแบบผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีทั้งมัลเบอรี่ ตะไคร้ มะพร้าว มังคุด และอื่นๆ รวมไปถึงมีการขยับขยายพื้นที่เพื่อปลูกพืชผสมผสานอีกหลายชนิดเลยล่ะค่ะ โดยใช้วันว่างและเวลาว่างจากการเลิกงาน สี่โมงเย็น และวันหยุดราชการในการทำกิจกรรมในสวนค่ะ
เอ่อ ที่นี่ก็คือสวนเกษตรศรียานันท์นะคะ ก็อยู่ที่ตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลาค่ะ ก็เริ่มทำเกษตร เพราะว่าครอบครัวเดิมเมื่อก่อนเนี่ยก็ทำเกษตรนะคะ แล้วก็มาทำเกษตรอินทรีย์ ก็เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย เอ่อ สารเคมีหรือว่าด้านสุขภาพก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจากการบริโภค นะคะอาหารกันเยอะทีนี้ก็มาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะเพื่อเป็น เพื่อบริโภคนะคะแล้วก็การจำหน่ายในตลาดนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคมีความปลอดภัยด้วยนะคะ ทำเป็นจุดเรียนรู้ก็จะมีทำกิจกรรมที่นี่ด้วยนะเมื่อก่อนก็จะเป็นจุดเรียนรู้ของการทำผ้ามัดย้อมที่นี่นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กเยาวชนหรือว่าประชาชนทั่วไปก็เข้ามาเรียนรู้ทั้งด้านการเกษตรและก็กิจกรรมการทำผ้ามัดย้อมที่นี่ค่ะ
ปัจจุบันสวนเกษตรศยานันท์มีเครือข่ายด้านเกษตรกร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำเกษตรหลายด้านเลยนะคะ และพี่เอียดก็ได้พยายามพัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้นั้นไปพัฒนาสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องอีกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม ต้องย้อนหลังกลับไปดูพื้นฐานของครอบครัวพี่เอียดกันหน่อยนะคะ เพราะว่าครอบครัวนี้เขามีความสนใจและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลย ในเรื่องของสายเลือดศิลปิน ที่ตกทอดถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อโน่นนะคะคุณผู้ชม
เดิมคุณพ่อก็คือเป็นช่าง เป็นช่างแกะกนกลายไทยที่ทำ กระดาษสำหรับ แปะที่โลงโลงศพนะคะ แล้วก็ท่านก็จะมีความรู้เรื่องการแทงหยวก ที่ งานพิธีส่งน้ำผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็แล้วพี่ชายเองก็มีความรู้เรื่องการ ทำวูดคัตนะคะวูดคัตเป็นการแกะไม้แล้วก็เอามาพิมพ์บนกระดาษหรือผ้า นี่ก็ชอบแล้วก็ศึกษาเลย เลยมาทำเป็นงานเป็นชิ้นแล้วก็รวม คนในชุมชนมาร่วมทำกันนะคะเพื่อให้เขามีรายได้
ปัจจุบันสวนเกษตรศยานันท์แห่งนี้ได้เปิดให้ศึกษาดูงานด้านเกษตร พร้อมกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้มากมาย และแตกแยกย่อยออกไปเรื่อยๆ ผ่านกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการทำผ้ามัดย้อมด้วยเทคนิค Eco Print แบบนี้ด้วยค่ะ Eco Printing เป็นกระบวนการพิมพ์ผ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้วิธีการพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้ ทำการถ่ายโอนสีด้วยความร้อน เพื่อให้ได้โครงสร้างจากใบไม้ ผ่านสู่ลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ ดั้งเดิมเนี่ยเป็นองค์ความรู้ทางตะวันตกนะคะ เริ่มพัฒนามาจากประเทศออสเตรเลียนู่นแน่ การผลิตผ้าพิมพ์สีจากธรรมชาติเป็นผลิตภัณฑ์รักสิ่งแวดล้อมรักโลก ไม่ใช้สารเคมีเมื่อนำใบไม้หลากหลายชนิดมาวางลงบนตัวผ้า ผ่านกระบวนการทางธรรมชาติ ก็จะให้ผลลัพธ์เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าสีสันหลากชนิดแบบไม่ซ้ำกัน เสมือนเป็นหนึ่งเดียวของโลกเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม เนื่องจากสีตามธรรมชาติเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลและสภาพแวดล้อม ส่งผลให้สีสันของใบไม้แต่ละใบเนี่ยแลดูทรงคุณค่า และมีความสวยงามตามธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์สีธรรมชาติ เชื่อมโยงกับวิถีทางธรรมชาติ ง่ายต่อการบำรุงรักษา และยังประหยัดพลังงานอีกด้วยล่ะค่ะ ผลิตภัณฑ์ผ้าสีจากธรรมชาติจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ และยังเป็นศิลปะแห่งแฟชั่นที่ทรงคุณค่า และมีมูลค่าอีกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม Eco Printing เป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถ สร้างความแปลกใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งในเรื่องของสีสันและลวดลาย ยิ่งเห็นเป็นชิ้นงานที่โพสต์ขายกันอยู่ในต่างประเทศแล้ว ยิ่งชวนให้หลงไหลมากขึ้นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าดอกไม้สีสวยๆพวกนี้เมื่อถอดสีออกมาแล้วสามารถไปติดบนผ้าจนทำให้เกิดลวดลายสวยๆแบบนี้ต้องมาถามความชอบแหละค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นจนทำให้ผ้าลายนี้ฮิต พื้นที่ของเราในจังหวัดสงขลาก็จะมีพี่เอียดเนี่ยแหละค่ะที่ทำอยู่ความชอบนี้ไปเกิดมาจากไหนแล้วไปเห็นมาจากไหนคะเนี่ยถึงได้ชอบผ้า Eco Print พวกนี้ค่ะ
อื ม จริงๆก็ทำผ้ามัดย้อมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
งานศิลปะก็คือชอบอยู่แล้ว ครอบครัวก็คือทำงานศิลปะกัน อ่า ตั้งแต่พ่อพี่ชายแล้วก็ตัวเองก็ชอบด้วยอย่างนี้ก็เห็น เห็นใน YouTube อะค่ะว่าเขามีเทคนิคนี้แล้วก็ทำแล้วมันสวยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็
อืม
นำเอา อ่า ใบไม้ดอกไม้ในท้องถิ่นเนี้ยค่ะ มาทำแล้วมันติดสีกับผืนผ้านะคะ แล้วก็มีความสวย นี่ตัวเองก็พอชอบแล้วก็ต้องเรียนรู้ศึกษาไปอะค่ะ
อืม
ก็จะเป็นสีที่มีเสน่ห์ของเขาอะนะคะว่า
อืม
ใบไม้ดอกไม้ไหนให้สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
มันก็จะมีเขาเรียกว่าไม่มีสิ่งที่จะผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
อืม เวลาเราเห็นภาพแบบนี้
อืม
คือโทนสีก็จะออกมาสีเหลืองน้ำตาล
อืม
ม่วงน้ำตาลอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือความฉูดฉาด อาจจะมีด้านหลัง ด้านหลังที่สีสดหน่อย
ค่ะ
ลักษณะของการใช้งานทีนี้ เพราะมันเป็นสีธรรมชาติเงี้ย มันจะซีดเร็วไหม ถ้าเกิดว่ามีผู้บริโภคซื้อไปใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมจริงๆมันขึ้นอยู่กับสารตัวจับสีด้วยนะคะว่าของเราดีไม่ดีแค่ไหนนะคะนี่ก็ก็คือการรักษาดูแลของผู้ใช้ด้วยนะคะว่าทนุถนอมแค่ไหนแม้กระทั่งกระบวนการซักเองนะคะ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็การดูแลต้องตากในที่ร่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วยยืดอายุการใช้งานค่ะ
อืม เมื่อใช้แล้วสีซีดไป เราก็นำกลับมาพิมพ์ใหม่
อืม ใช่ถ้าเกิดเรา
ก็แสดงว่าเราต้องสอนเทคนิคให้ลูกค้าด้วยเหรอคะเนี่ย
<laughs> มาใช้บริการซื้อผืนใหม่ก็ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือเอ่อมันก็จะซีดโดยอายุของไม่ว่าจะเป็นมัดย้อมสีธรรมชาตินะคะหรือว่า EcoPrint อย่างเงี้ยเขาก็มีใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็ซีด
ยังไงก็ซีด อืม
ซีดโดนแต่ว่าที่บอกก็คือการเก็บรักษาการซักก็ต้องใช้มือแบบทนุถนอมไม่ใช่แบบใส่เครื่องปั่นแบบแรงๆนี่เขาไม่ได้เพราะว่าเขาเหมือนมาปะอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายทอดลงข้างหลังบ้างมันก็ไม่ได้เหมือนเคมีนะคะเคมีก็จะมีความทนกว่า
อืม อืม อืม
ผ้าที่พิมพ์ด้วยเทคนิค Eco Printing ต้องดูแลรักษาและถนอมในการซักมากๆเลยนะคะ เพราะสีที่ติดอยู่บนผ้าอาจหลุดลอกออกมาหากนำไปซักแรงๆ ดังนั้นการนำผ้าไปซักก็ควรจะซักด้วยมือ ขยี้เบาๆ และใช้น้ำยาซักผ้าชนิดที่ไม่เข้มข้นจนเกินไป แค่นี้ก็จะทำให้ผ้าสีสดๆจากใบไม้ดอกไม้เหล่านี้ ติดอยู่บนเนื้อผ้าของเราไปได้อีกนานเป็นปีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนที่พี่ไปเห็นปุ๊บ
อ่า เสน่ห์ก็คือ
อุ๊ย อุ๊ย มันถูกใจฉัน
ชอบ อา มันก็คือมันเป็นลักษณะของใบไม้ มันไม่ได้แบบสีแจ๊น อะไรเงี้ย ก็คือสีคลาสสิกของเขาเองค่ะ แล้วก็มันเป็นลักษณะของใบไม้ที่เรามีอยู่ในชุม
อืม
ร ชุมชนน่ะค่ะ แล้วเราก็อยากเรียนรู้ว่ามัน เออ มันติด มันทำได้ยังไงนะ พอติดแล้ว เออ มันก็สวยนะ แล้วก็เราใส่เราก็ภูมิใจ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นผ้าที่เราก็พิมพ์ลายขึ้นมาเอง
อืมใช่
เลือกการพิมพ์ตำแหน่งจัดวางได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะๆแล้วมันไม่ใช่งานโหล งานแบบพิมพ์แล้วเป็นร้อยเป็นพันนะคะ
อืม
เพราะว่าชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยเราสามารถทำได้ใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าจะให้เหมือนเลยน่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะ
อืม ชิ้นเดียวในโลก
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นสีสันตอนนี้มันบวกกับยุคโควิดที่หลายคนหันมาปลูกต้นไม้
อืม ใช่
สีสันมันเยอะมากเลย พอสีสันเยอะๆแบบนี้เราก็จะสามารถไปหยิบใบนี่ ดอกไม้ดอกนี้ เอ้ยสีเชฟสวยจังเลย
อืม
เอาไปพิมพ์แบบนี้ได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะ ทีนี้มันอยู่ที่กระบวนการทดลองเราด้วยนะคะว่า
อืม
เอ่อ ดอกไม้ ใบไม้อะไรที่ให้สีอะไร อย่างเงี้ย แล้วก็เราสามารถจัดวางว่า เอ่อ ต้องการผืนผ้าแล้วมันแมตช์ยังไงกัน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบมันต่างกันมาก อย่างเงี้ย แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบเราด้วย
แต่คุณผู้ชมคะ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถหยิบใบไม้ดอกไม้มาใช้งานได้เลยนะคะ เพราะบางใบที่เห็นสีสดๆเนี่ย บางทีก็พิมพ์ไม่ติดผ้านะคะ แต่ก็มีข้อสันนิษฐานอยู่นิดนึงก็คือ ผลลัพธ์ของความต่างที่ได้ เกิดจากความต่างของแหล่งกำเนิดต้นไม้ชนิดนั้นๆ ก็คงบอกไม่ได้แน่ชัดนะคะ แต่ให้สังเกตง่ายๆว่า ใบไม้ที่ให้รสหวาน สีมักจะติดไม่ทน ส่วนใบไม้ที่ให้รสขมหรือฝาดเนี่ย หรือมียาง ก็มักจะให้สีที่ติดดีที่สุด สุดท้ายคำตอบอยู่ที่นี่ค่ะ การลงมือทำและทดลองด้วยตนเองนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมถึงจะดีที่สุด
มันอยู่ที่กระบวนการทดลองเราด้วยนะคะว่า เอ่อ ดอกไม้ ใบไม้อะไรที่ให้สีอะไร อย่างเงี้ย แล้วก็เราสามารถจัดวางว่า เอ่อ ต้องการผืนผ้าแล้วมันแมตช์ยังไงกัน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบมันต่างกันมาก อย่างเงี้ย แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบเราด้วยนะคะ
อืม
อย่างบาง บางชนิดเนี่ยค่ะ อย่างใบเฟิร์นเนี่ย
ใบเฟิร์น
มันอาจจะ อ่า ไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะให้สีน้อยมากนะคะเราก็
อืม
แต่ว่าสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะทำ blanket คือตำแหน่งว่างให้มีสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น
อ๋อ
shape เป็นโครงสร้างเขาเสีย
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
blanket ก็คือระหว่างใบกับใบที่มันเป็นเนื้อผ้าอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็จะสร้างแค่ shape ขึ้นมาแบบนี้
ใช่
แล้วก็ลงสีด้านด้านนอก
ใช่ค่ะ ที่ตำแหน่งว่างค่ะจะเป็นสี
อ๋อ
ใช่
ก็ทำได้ทุกอย่างอยู่ที่จินตนาของผู้ผู้พิมพ์
ผู้ผู้พิมพ์
อืมน่ารักมากเลย
ผู้ทำ ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อ๋อ ในตัวนี้ก็ยัง ยังไม่ถึงปีนะคะ ยังทำไม่ถึงปีค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็มีการพัฒนาเห็นกระบวนการว่าเราพัฒนาขึ้นจากเดิมผืนแรกที่เราทำแล้วมันไม่ค่อยติดเลยค่ะ
อืม
นี่ก็มีความชัดเจนขึ้นค่ะสวยงามขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อืม แล้วก็เราได้
นี่ค่ะ
พอเรามีกลุ่มอยู่แล้วด้วยเราก็ทำประสบความสำเร็จในระดับทดลองแล้ว
อ่า ใช่
ทีนี้เราได้มีการแบ่งปันความรู้ส่วนนี้ลงสู่ชุมชนยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ่า เราก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็ครบปีแล้ว
อืม
นะคะ นี่ก็
ชื่อกลุ่มคืออะไรคะ
ชื่อกลุ่มก็คือกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มศรียานันท์มัดย้อมและบาติกนะคะ
อืม อืม
ก็คือเริ่มจากมัดย้อมและบาติก แล้วก็มาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือ อ่า ผ้า EcoPrint นะคะ ซึ่งได้รวมนะคะ เอ่อ สมาชิกในชุมชนของเราเด็กเยาวชนที่มีความสนใจนะคะ มาเรียนรู้แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อเพิ่มรายได้
หลังจากมาร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติว่าใบไม้ชนิดไหนติดสีบ้าง และได้สร้างรายได้ให้กับชุมชน เชิญชวนทุกคนนะคะมาทำ EcoPrint กับคุณครูเอียดที่ตำบลบางเหลียงค่ะอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ
จากเดิมกลุ่มของเราทำบาติกทำมัดย้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
ราคาสมมุติว่า
อืม
เสื้อตัวหนึ่งอ่าผ้าผืนหนึ่งดีกว่าอันนี้เป็นผ้าดีหน่อยเป็นผ้าประจำจังหวัด
อ่าค่ะ ผ้าทอ
ผ้าลายลูกแก้วใช่ไหมคะผ้าเกาะยอหนึ่งผืนมัดย้อมเราขายผืนละเท่าไหร่คะ
จ้ะค่ะ ถ้าเป็นมัดย้อมเดิมเมื่อก่อนก็อยู่ในราคา สามสี่ร้อย อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพอกลาย
พอพอทำอย่างเงี้ยก็ อ่า อัพยอดมาหน่อย
อัพขึ้นมาไม่หน่อยแล้วล่ะค่ะคุณครูพี่เอียด จากผืนละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท เป็นผืนละตั้ง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเนี่ย เพิ่มมูลค่าจากผ้ามัดย้อมธรรมดาทั่วไป ให้กลายเป็นสินค้า rare item กันเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม
ด้านหน้าด้านหลัง
อ๋อ ให้สีต่างกันเหมือนกัน
สลับกัน
น้ำตาลม่วงกับม่วงน้ำตาล อันนี้ก็คือทำแล้วก็มาตัดเย็บเอาใช่ไหมคะ
อ๋อเลิกเลิกแล้ว ใช่
และนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สามารถฝากรอยสีลีลาสวยงามตามธรรมชาติลงบนผืนผ้า ซึ่งก็ทำให้ผู้ที่ลงมือทำผ้าแต่ละผืนนั้น มีความรู้สึกผูกพันกับธรรมชาติมากขึ้น มีจิตสำนึกรักธรรมชาติมากขึ้น และที่สำคัญก่อให้เกิดความสุขทางใจ มีสมาธิ มีความสงบที่เกิดขึ้นจากภายใน ผ่านกระบวนการทางธรรมชาติสร้างรูปแบบแฟชั่นชั้นสูงให้เกิดขึ้น ซึ่งถือเป็นการเพิ่มมูลค่าของผ้า พร้อมกับการสร้างผลงานของนักออกแบบ ที่สามารถนำไปต่อยอดสร้างเป็นรายได้ในอนาคต ที่สามารถทำด้วยตนเองอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชม น่าปรบมือให้จริงๆ
อุ้ยใบไม้ใบนี้หรือเปล่า สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยคุณผู้ชมคะเดินไปดูใบไม้สีสันสดใสในสวนของพี่เอียดเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะหลากหลายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ใบไม้หลากหลายชนิดก็ให้สีสันที่แตกต่างกันไปจนกลายมาเป็นงานศิลปะบนผ้าพิมพ์แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจแล้วล่ะก็อย่าลืมค่ะแวะมาดูสินค้าดีๆเก๋ๆสวยๆอย่างหมวกใบนี้หรือหมอนอิงใบนี้ก็ได้ค่ะที่นี่ดิฉันขอนำร่องปักหมุดไว้แล้ว ที่นี่ค่ะ EcoPrint by สิยานันท์วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ